อืม หมกปลาดอกอันนี้ไม่ไม่หมกทำไม มักกินปลาหลายๆอ่ะ เขาสั่งมาว่าจังสัน ตามสั่งตามสั่ง บ่แม่นลูกค้าดอกค่ะลูกชาย หมกใส่ปลาหลายๆได้ไหมเอาปลามันๆมาหมกว่าซั่นเอาปลาสงคราม ซับหูซับหางไปตองก่อน ขอบคุณหกล้านดวงตาค่ะ สามเลิฟ สามปีโป้เนาะ ใส่ลูกโดดด้วยจ้าโอ้ตัวนี้คือรวยลูกโดดนะเนาะ อ่ะเอาออกอีก นี่ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ใส่ปลาใส่ปลา ใส่หน่อไม้นิดหน่อย หน่อไม้นิดหน่อย มาเด้อไปอยากมากินน้ำกัน นึ่งเดียวก็สุกแล้ว นึ่งเดี๋ยวเดียวก็สุกแล้วปลาเนื้ออ่อนมันไม่ได้นึ่งนานเนาะ แต่อย่านั่งก็คนปั้นใส่ใบเตยพร้อมหอมๆ นี่หมกใหญ่ๆบ่เริ่มหมกบ่งามเด้อค่ะเด้อแต่แซ่บเด้อ <laughs> หมกขี้หลายนี่แหละมันจึงแซ่บเนาะ แซ่บๆว่ะ หมกขี้หลายๆนี่ล่ะมันจังแซ่บหมกงามมันบ่แซ่บเพิ่นว่า ขอบคุณจ้า อืม เอาหมดเลยบ่ อุ้ยตอนหน่อไม้ หมกหน่อไม้สด บ่ได้หมกหน่อไม้เผามื้อนี้ หน่อไม้สด หมกใส่ปลาปลาอันนี้มันปลาเนื้อหมูแต่ว่ามันนัวกว่าเนื้อหมูนะคะ อร่อยค่ะโลละสองร้อย แต่ถ้าไม่ใช่หน้านี้นะไม่ใช่หน้านี้นะไม่ได้กินค่ะหน้าแล้งไม่มีหน้าอื่นก็ไม่มี มีหน้านี้หน้าเดียว ตุลาตุลาพฤศจิกา ตุลากลางกลางเดือนตุลาก็หมดแล้วปลาพวกนี้ไม่ได้กิน เขาไม่ติดเขาไม่ขึ้นมา ติดอะไรแล้ว ไม่กินหน้าเดียวแวบๆก็หมดแล้วซื้อท่านกับท่านซื้อบ่ท่านก็หมดหน้าก็ไม่ได้กินค่ะ เราได้มาให้กินปีละเทื่อ นี่จ้าเสร็จแล้วค่ะ แล้วจ้าเสร็จแล้วเก็บกวาดของ อุปกรณ์ก่อนนะคะ จ้าไปเอาไปนึ่งมาเนี่ย นี่เสร็จแล้ว เห็นอย่างกันยะน้ำกองนี่แหละค่ะนี่ อุ้ยนัก มีเก็บสถานที่หกหกอันนี้สะก้อนลกลุงลังค่ะ จะเอามาวางตรงนี้ วางตรงนี้นะจ๊ะเนาะ นี่ นี่มกไข่มดแดงว่าหันมกอัน ลูกโตหักกระซุกว่าหัน อุ้ยฮ้อน ฮ้อนพูนมกแดงก็เอ็ดเป็ดอาดปาด <laughs> เอ้ยสิบ่ได้มกสองเทือพุ่นบ่นี่ หนึ่งสองเทือพุ่นบ่ เต็มแล้ว ฮ้อน ฮ้อนค่ะฮ้อน อืมเต็งกระโลดหรือสี่มก กระเทินนึ่งไหมเปิงแก๊ส เปิงแก๊สนะคะ ทำแบบนี้จ้า โอ้ย เอา ปิดได้บ่ฝาถึงบาทนี่ ยัดลงบ่ได้ก็อืม นี่เด็กก็สุก สุกแล้วค่อยมาดูเนาะ สุกขอบคุณหกล้านดวงตาค่ะ